เสิร์ฟความปัง อิงฟ้าวราหะ ขณะเก็บตัวมิสแกรนด์ที่อินโดนีเซีย แฟนๆลั่นมงลงแล้วส่องแฟชั่นอิงฟ้าวราหะมิสแกรนด์ไทยแลนด์ปี 2022 ขณะเก็บตัวมิสแกรนด์ที่ประเทศอินโดนีเซีย ลุคนี้ปังเวอร์วัง ล่าสุดเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ อิงฟ้าวราหะมิสแกรนด์ไทยแลนด์ปี 2022 ตัวแทนสาวไทย ที่ได้เดินทางไปเก็บตัวกับกองประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลปี 2022 ประเทศอินโดนีเซีย ได้โพสต์ภาพของตัวเองอีกครั้งในลุคที่ทั้งดูสวยและอินเตอร์สุดๆ พร้อมมงกุฎประจำตำแหน่งจนแฟนๆ แห่เข้ามากดไลค์และคอมเมนต์ชื่นชมถล่มทลาย และบอกว่ามงไม่ลงไงไหว และนอกจากนี้ค่ะ อิงฟ้าวราหะยังเสิร์ฟความปังกับทุกลุคที่ออกมา ซึ่งก็ไม่ทำให้แฟนๆ ต้องผิดหวังเพราะสะกดทุกสายตาที่ทั้งดูสวยและอินเตอร์ดูแพงสุดๆ โดยในวันที่ 9 ตุลาคมที่ผ่านมา ตามเวลา 9 นาฬิกาของประเทศไทย ถือเป็นรอบแรกของการประกวด Miss Grand International ปี 2022 ที่ได้ให้โอกาสสาวงามทั่วโลกได้โชว์ความสามารถศักยภาพของตัวเองในรอบ Sportswear Competition เพื่อเก็บคะแนนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงวันตัดสิน ซึ่งอิงฟ้าตัวแทนสาวไทยของเราก็ไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ เสิร์ฟความปังออกมาทำเอาสะกดทุกสายตาคนดู ด้วยสีหน้าแววตาและท่าทางมั่นอกมั่นใจ สับละเอียดด้วยความเป๊ะ โยกสะโพกไปมาแบบมีความ balance ทุกองศา มีความเซ็กซี่ไม่น้อย เรียกว่ารอบแรกก็ถือว่าสอบผ่าน เอาใจแฟนนางงามและกรรมการไปเต็มๆค่ะและนี่ก็คือรายละเอียดข่าวในคลิปนี้ที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ